วงพ่อแดงหรือพระครูญาณวิลาศเกิดที่ตำบลบางจากอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีบิดาชื่อนายแป้นมารดาชื่อนางนุ่มนามสกุลอ้นแสงเกิดเมื่อวันพุธขึ้นสองค่ำเดือนสิบเอ็ดพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบสอง ในวัยเด็กท่านก็ช่วยพ่อแม่ทำไร่ทำนาไม่มีโอกาสร่ำเรียนหนังสืออย่างเด็กสมัยนี้จนกระทั่งอายุ ยี่สิบ ปีพ่อแม่ก็หวังจะให้บวชเรียน จึงพาไปฝากกับท่านอาจารย์เปลี่ยนวัดเขาบันไดอิฐ ได้เล่าเรียนและบวชเป็นพระภิกษุต่อไป พระภิกษุแดงเมื่อได้บวชก็ประพฤติเคร่งครัดต่อพระวินัย และปฏิบัติต่อพระอาจารย์เปลี่ยนเป็นอย่างดีอาจารย์เปลี่ยน จึงรักใคร่มากกว่าศิษย์คนอื่นๆและยังได้สอนวิชาการวิปัสสนา และ วิธีนั่งปลงกรรมฐานให้รวมถึงถ่ายทอดวิชากฤตยาคม ให้อย่างไม่ปิดบังหวงแหนเหตุนี้ จึงทำให้พระภิกษุแดงเพลิดเพลินในการศึกษาวิชาความรู้จนลืมสึกยิ่งนานวันก็ยิ่งสำนึกในรสพระธรรม ก็เลยไม่คิดสึกเลยจึงกลายเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบที่มีอาวุโสสูงสุด จนกระทั่งพระอาจารย์เปลี่ยนมรณภาพลงพระภิกษุแดงรับหน้าที่เป็นสมภารวัดเขาบันไดอิฐแทนกลายเป็นหลวงพ่อแดง ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด เป็นต้นมาและแม้ท่านจะได้เป็นสมภาร ซึ่งต้องมีภารกิจมากแต่ท่านก็ยังปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิในถ้ำเพื่อแสวงหาวิมุตติภาวนาทุกวันญาณสมาธิ จึงแก่กล้าจิตนิ่งบริสุทธิ์จนว่ากันว่าท่านมีหูทิพย์ตาทิพย์ หลวงพ่อแดงไม่เคยอวดอ้างในญาณสมาธิของท่าน แต่ผลของความศักดิ์สิทธิ์ในเลขยันเป่ามนต์ของท่านกได้สำแดงออกมาให้ประจักษ์ว่าคุ้มครองป้องกันภัยได้แน่โดยมีเรื่อง เล่ากันมาว่าในระหว่างพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ถึงพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ เวลานั้น เกิดโรคระบาดสัตว์วัวควายเป็นโรครินเดอร์เปรสซึ่งเป็นโรคปากเท้าเปื่อยที่ติดต่อร้ายแรงพากันล้มตายเป็นเบือสัตว์แพทย์ก็ ไม่มีต้องขอให้ทางการมาช่วยฉีดยาราษฎร จึงพากันไปหาหลวงพ่อให้ช่วยปัดเป่าป้องกันโรคระบาดสัตว์ให้ด้วย หลวงพ่อแดงจึงปลุกเสกลงเลขยันในผืนผ้ารูปสี่เหลี่ยมเล็กๆแจกให้ชาวบ้านที่เลี้ยงวัวควายนำไปผูกปลายไม้ปักไว้ที่คอกสัตว์ของตนปรากฏผลว่าคอกสัตว์ที่ปักผ้าประเจียด ยันหลวงพ่อแดงไม่ตายเลยทุกบ้านในตำบลใกล้เคียงวัดเขาบันไดอิฐเมื่อรู้กิตติศัพท์จึงพากันมาขอยันหลวงพ่อแดงทุกวันมิได้ขาด กระทั่งเกิดสงครามโลกครั้งที่สองคือมหาสงครามเอเชียบุรพามีทหารญี่ปุ่นมาขึ้นที่ประจวบคีรีขันธ์ก็เกิดการต่อสู้กับทหารอากาศของไทยที่นั่นชาวเพชรบุรีก็ตระหนกตกใจแล้วชักชวน กันหาหลวงพ่อแดงท่านก็ลงผ้าประเจียดแจกให้คุ้มครองป้องกันตัวเมืองเพชรบุรี เมื่อพุทธศักราช สองพันส สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด เกิดภัยสงครามชนิดร้ายแรง มีระเบิดลงทุกวันทำลายสถานีรถไฟสะพานข้ามแม่น้ำบ้านเรือน โรงเรียนต้องสั่งปิดข้าราชการไม่ได้ไปทำงานทุกหน่วย ราชการปิดหมดและปรากฏเรื่องเป็นที่ฮือฮาว่าบ้านคนที่มีผ้ายัน หรือห้อยเหรียญหลวงพ่อแดงกลับไม่ได้รับอันตรายใดๆเลยจนสิ้นสงครามโลกครั้งที่สองกิตติคุณของ หลวงพ่อในทางกฤตยาคม จึงปรากฏความศักดิ์สิทธิ์แพร่หลายยิ่งขึ้น ความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อแดงปรากฏอีกครั้ง เมื่อเกิดคอมมิวนิสต์ยวนเหนือบุกยวนใต้ประเทศไทย ต้องส่งกองพันเสือดำออกไปช่วยพันธมิตรรบในยวนใต้ก็ปรากฏว่าทหารไทย ที่ไปปฏิบัติหน้าที่รบในเวียดนามคนที่มีเหรียญหลวงพ่อแดงห้อยคออยู่ไม่ถูกอาวุธเป็นอันตรายแก่ชีวิตสักคนทั้งๆที่เข้าประจันบานอย่างหนักเป็นที่สงสัยของเพื่อนทหารต่างชาติว่าทหารไทยมี ของดีอะไรได้รับคำตอบจากทหารไทยว่ามีเหรียญหลวงพ่อแดง ท่านเป็นพระใจดีมีเมตตาสูงและอารมณ์ดีเสมอไม่ชอบดูด่าว่าใคร โดยเฉพาะคำหยาบคายถึงพ่อแม่ท่านห้ามขาดท่านว่าทุกคนเขาก็มีพ่อมีแม่การด่าถึงบุพการีทำให้ความดีงาม เสื่อมถอยถึงห้อยพระพระท่านก็ไม่คุ้มครอง เมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสอง ท่านได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูญาณวิลาศพร้อมรับพระราชทานสัญญาบัตรพัดยศลูกศิษย์ จึงได้ทำการฉลองสมณศักดิ์ให้ท่าน ในการนี้ท่านได้สร้างเหรียญขึ้นเพื่อแจกจ่ายแก่ผู้มาร่วมงานนับว่าเป็นเหรียญรุ่นหนึ่งเป็นเหรียญที่ดังมากพุทธคุณมีประสบการณ์สูงทางคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดปัจจุบันหายากมากๆต่อมาสร้างเหรียญรุ่นอื่นๆอีกหลายวาระช่วงพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ได้เกิดโรคระบาดอย่างร้ายแรงขึ้นที่จังหวัดเพชรบุรีทำให้วัวควายล้มตายลงเป็นอันมาก ท่านได้ปลุก เสกผ้ายันสีแดงขนาดเท่าผ้าเช็ดหน้าให้ชาวบ้านนำไปผูกไว้ที่ปลายไม้ไผ่แล้วปักไว้ที่คอกวัวควายคอกใด ที่ผ้ายันของท่านมาปักไว้วัวควายของคอกนั้นจะไม่เป็นโรคติดต่อ ชื่อเสียงของท่านจึงโด่งดังเป็นที่รู้จักแต่นั้นมามีผู้คนไปขอของดีไว้ป้องกันตัวจากท่านมิได้ขาดท่าน จึงได้ทำผ้ายันและตะกรุดไว้แจกผู้ที่นำตะกรุด และผ้ายันของท่านไปบูชา ผู้ใหญ่ของเมืองเพชรบุรีท่านหนึ่ง ซึ่งจู่ๆท่านก็มีนิมิตฝันเห็นบ่อน้ำโบราณที่ซ่อนตัวอยู่ใต้ต้นนกก้ามปูใหญ่พอขุดก็พบบ่อน้ำนั้นจริงๆบ่อน้ำแห่งนี้หลวงพ่อแดงเคยพูดไว้สมัยที่ท่านยังมี ชีวิตอยู่ว่าเป็นบ่อน้ำวิเศษและขณะที่ขุดยังพบหัวพญานาคสีขาวแบบปูนปั้นอยู่ที่ก้นบ่อด้วยหนึ่งหัวเมื่อชาวบ้านรู้ข่าวก็พากันแห่มาเพื่อจะตักน้ำเอาไปใช้กันแต่ปรากฏว่าพบงูใหญ่ตัวหนึ่ง นอนขดอยู่ใต้สังกะสีที่เอาไว้ปิดปากบ่อชาวบ้านที่เห็นบอกว่าลักษณะงูที่เห็นนั้นมีหงอนที่หัวด้วยตั้งแต่นั้นมาก็ไม่มีชาวบ้านกล้าเข้าไปตักน้ำที่บ่อนี้อีกเลยที่น่าแปลกอีกก็คือนายตำรวจท่านหนึ่ง ซึ่งเคยมาช่วยงานในวัดก็ฝันเห็นหลวงพ่อแดงท่านมาต่อว่าทำอะไรทำไมไม่บอก นายตำรวจก็ไปเล่าให้พระประหลัดบุญส่งเจ้าอาวาสรูปปัจจุบันฟังท่านก็ไม่เชื่อแล้วยังสั่งให้ย้ายศาลเก่าสองศาล บริเวณเชิงเขาบันไดอิฐเพื่อปรับปรุงบริเวณโดยไม่ยอมทำพิธีเซ่นไหว้ เจ้าที่เจ้าทางเพราะท่านเป็นคนไม่เชื่อไสยศาสตร์ปรากฏว่าพอตกเย็นก็เกิดอาการผิดปกติอยู่ๆคอก็เริ่มบิด และตัวแข็งไปทั้งตัวขยับไม่ได้ชาวบ้านมาเยี่ยมเห็นว่าอาการหนักมากจึงช่วยกัน พาส่งโรงพยาบาลเปาโลแต่พอถึงโรงพยาบาลอาการที่เป็นกลับหายราวปลิดทิ้ง และเมื่อเอ็กซเรย์พร้อมตรวจอย่างละเอียดก็ไม่พบว่าเป็นอะไรเลย และระหว่างที่นอนพักรักษาตัวอยู่ ท่านก็พูดออกมาคนเดียวโดยไม่รู้ตัวว่า ของดีมีอยู่ผ่านไปผ่านมาไม่ใช่ต้นก้ามปูตรงนั้นเป็นบ่อน้ำให้ขุดลงไปแล้วจะเจอมีของดีทำไมไม่รักษา ในภายหลังที่ออกจากโรงพยาบาลแล้วพระประหลัดบุญส่งก็ได้ฝันอีกครั้งในความฝันท่านเห็นคนนุ่งผ้าถกเขมรมาหามาบอกว่า เขาเป็นคนมัดหลวงพ่อเองพูดแล้วเขาก็เอามือรีดที่ตัวหลวงพ่อเหมือน รีดเอาไขมันออกทั้งขาและแขนจนหลวงพ่อพระประหลัดบุญส่งสะดุ้งตื่น และพอตื่นขึ้นมาก็ยังเห็นผู้ชายคนนั้นอยู่ในห้องพอถามชื่อเขาก็ถอยออกไปแล้วตอบกลับมาว่าเขาเป็นเปรตจากนั้น ก็หายวับกลายเป็นแสงไฟพร้อมเสียงวีดดังมากซึ่งพระในวัดก็ได้ยินกันทั่ว เรื่องนี้ได้ทำให้พระปลัดบุญส่งเจ้าอาวาสวัดเขาบันไดอิฐรูปปัจจุบันยังยอมรับว่าไสยศาสตร์และอภินิหารของหลวงพ่อแดงนั้นมีจริงเพราะเจอแล้วด้วยตัวท่านเอง ประวัติวัดเขาบันไดอิฐ วัดเขาบันไดอิฐแต่เดิมเคยเป็นสำนักสงฆ์เก่าแก่มาตั้งแต่สมัยสุโขทัยมามีฐานะเป็นวัดในสมัยกรุงศรีอยุธยาอยู่ในตำบลไร่ส้มอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีบนเขาบันไดอิฐแห่งนี้มีถ้ำอยู่มากมาย มีหลักฐานว่าในแผ่นดินพระบรมราชาที่สองพระเชษฐาธิราชพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด พระศรีสินซึ่งเป็นเชื้อสายพระเจ้าทรงธรรมได้ถูกจับกุม และถูกเนรเทศจากอยุธยามาคุมขังอยู่ที่ถ้ำเขาบันไดอิฐแห่งนี้ เพราะคิดคดซ่องสุมผู้คนคิดแย่งชิงราชสมบัติแต่แผนการได้รั่วไหลออกมาเสียก่อน เมื่อพระศรีสินมาถูกจองจำที่นี่ก็ได้มีหลวงมงคล ซึ่งเป็นพระญาติทางฝ่ายมารดาของพระศรีสินคุมบ่าวไพร่มาทำการขุดเจาะถ้ำทางด้านอื่นให้ทะลุติดต่อกันหลายถ้ำจนถึงถ้ำใหญ่ ที่คุมขังพระศรีสินซึ่งมีแผ่นกระดานตีปิดปากถ้ำ และมีทหารเฝ้ายามคอยส่งอาหาร และน้ำใส่ตะกร้าหย่อนลงไปให้ปรากฏว่าอาหาร และน้ำไม่มีใครแต่ต้องคงอยู่ตามเดิมตะโกนเรียกก็ไม่มี เสียงขานรับก็คิดว่าพระศรีสินสิ้นพระชนไปแล้ว จึงรายงานให้ทางกรุงศรีอยุธยาทราบ และมีคำสั่งให้ถมดินปิดปากถ้ำเสีย พระศรีสินเมื่อลอบออกจากถ้ำมาได้ก็หลบซ่อนตัวซ่องสุมผู้คน และทหารทำการขบถต่อแผ่นดินตั้งตัวเป็นใหญ่อยู่ที่เพชรบุรี แต่ต่อมาได้ถูกจับตัวส่งกลับไปกรุงศรีอยุธยาและถูกสำเร็จโทษ ตามประวัติศาสตร์กล่าวว่าพระอาจารย์แสงเป็นพระอาจารย์ของพระเจ้าเสือสอนทางเวทมนต์คาถา และเหตุที่พระอาจารย์ธุดงค์มาอยู่ที่วัดเขาบันไดอิฐก็เพราะน้อยใจที่กล่าว ตักเตือน พระเจ้าเสือไม่ให้ประพฤติในทางโหดร้ายต่อสตรีไม่ได้พระอาจารย์แสงเห็นว่า พฤติกรรมเช่นนี้กษัตริย์ไม่ควรทำ เพราะจะทำให้ความขลังของวิชาที่เรียนมาเสื่อมลงด้วย พระเจ้าเสือพระองค์นี้มีนิสัยดุดันชอบฆ่าสัตว์ แต่ทรงพระปรีชาสามารถในทางไสยศาสตร์เวทมนต์คาถาไพร่ฟ้าประชาชนเกรงกลัวมาก จึงขนานนามพระองค์ว่า พระเจ้าเสือ ขุนหลวงสรศักดิ์ มีบันทึกอยู่ในพงศาวดารความว่า ว่าพระเจ้าเสือ ครั้งที่พระเจ้าเสือเสด็จมาเยือนเมืองเพชรพระองค์โปรดทราบเบ็ด โดยเรือพระที่นั่งภายในท้องที่ตอบางตะบูน อำเภอบ้านแหลมกรรมการเมืองเพชรสมัยนั้นได้จัดสร้างพลับพลารับเสด็จไว้ที่บ้านคุ้งตำหนัก และตามตำนานยังมีเรื่องเล่าต่อๆกันมาว่า พระเจ้าเสือได้ประกาศเป็นกฎหมายไม่ให้ราษฎรจับปลาที่พระองค์ทรงโปรดปลาที่พระองค์ทรงโปรดมากคือปลาตะเพียนและปลาหมอ นอกจากพระเจ้าเสือจะเสด็จมาเมืองเพชรเพื่อตกปลาและคล้องช้างแล้ว พระองค์ยังมีพระประสงค์เพื่อขอร้องให้พระอาจารย์แสงกลับไปกรุงศรีอยุธยาด้วยแต่ก็ไม่สำเร็จอาจารย์แสงไม่ยอมกลับ พระองค์จงจนพระทัยยอมพระอาจารย์แต่ก็โปรดให้บูรณะซ่อมแซมวัดเขาบันไดอิฐขึ้นใหม่ให้สวยงามหลายอย่างวัดจึงเจริญรุ่งเรือง และในสมัยโบราณก็ถือเป็นประเพณีและวัฒนธรรมที่วัดจะต้องมีเกจิอาจารย์หรือพระสงฆ์ที่เชี่ยวชาญทางด้านอาคม รวมถึงเก่งทางวิปัสสนาหรือทางในซึ่งจะต้องมีการถ่ายทอดให้แก่ศิษย์ใกล้ชิด เหมือนที่วัดเขาบันไดอิฐเพราะปรากฏยืนยันเป็นหลักฐานได้ว่าวัดเขาบันไดอิฐยังมีพระอาจารย์ชื่อว่าเหลือเป็นพระมีเวทมนต์ขลังมากผู้คนนับถือเยอะเล่ากันว่าในสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์ เมื่อทหารเมืองเพชรจะออกรบจะต้องมาขอผ้ายันและตะกรุดโทน หรือไม่ก็สักยันลงกระหม่อมรดน้ำมนต์ เพื่อเพิ่มความขลังให้รอดปลอดภัยกลับมา วัดเขาบันไดอิฐยังมีประวัติและเรื่องราวอีกว่าในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายระหว่างพุทธศักราช สองพันสองร้อยสี่สิบ ถึง สองพันสองร้อยสี่สิบเก้า รัชกาลของพระพุทธเจ้าเสือมีพระภิกษุรูปหนึ่งนามว่าพระอาจารย์แสงเคยบวชอยู่ที่ วัดมะเหยงกรุงศรีอยุธยาเป็นพระภิกษุที่มีเวทมนต์ขลังเชี่ยวชาญทั้งในพุทธศาสตร์ และไสยศาสตร์การวิปัสสนากรรมฐานซึ่งได้ธุดงค์มาพักที่วัดเขาบันไดอิฐจังหวัดเพชรบุรี พระอาจารย์แสง จำพรรษาอยู่ณที่แห่งนี้จนมรณภาพ เพราะเห็นว่าเป็นสถานที่ซึ่งสงบวิเวกเหมาะแก่การปฏิบัติธรรม ในสมัยรัตนโกสินทร์สุนทรภู่ก็เคยมาเยือนที่วัดเขาบันไดอิฐ และได้ร้อยกรองถึงสถานที่นี้ไว้ใน นิราศเมืองเพชร หน้าบันพระอุโบสถวัดนี้ เป็นวัดที่มีชื่อเสียงทางด้านความงามของศิลปะปูนปั้นชั้นครูที่ฝากผลงานไว้เหนือหน้าบันพระอุโบสถเป็นลายปูนปั้นที่งดงาม งามสกุลช่างเมืองเพชรเป็นรูปลายกนก เปลวพลิ้วล้อมรูปครุฑท่าวัดเขาบันไดอิฐมีถ้ำหลายแห่งที่น่านำชม โดยถ้ำแรกคือถ้ำประทุน มีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ตามผนังถ้ำทั้งสองด้านลึกเข้าไปจะเป็นถ้ำพระเจ้าเสือที่ชื่อ เช่นนี้เพราะมีเรื่องเล่ากันมาว่าพระเจ้าเสือได้เสด็จมาหาอาจารย์แสง และได้ถวายพระพุทธรูปยืนปางห้ามสมุทรประดิษฐานไว้ในถ้ำแห่งนี้ ถัดจากถ้ำนี้เข้าไปทางด้านใต้จะมีถ้ำ พระพุทธสยาสน์ จะมีพระนอนองค์ใหญ่ประดิษฐานอยู่ และตรงซอกผนังถ้ำมีประทุนเรือทำด้วยไม้เก่าแก่มากเป็นประทุนเรือที่พระเจ้าเสือถวายอาจารย์แสง นอกจากถ้ำทั้งสามนี้แล้วยังมีถ้ำอื่นๆ เช่นถ้ำพระอาทิตย์ ถ้ำพระจันทร์ ถ้ำสว่างอารมณ์ ถ้ำช้างเผือก และถ้ำดุกซึ่งมีชื่อตามดุกโยฮันฮันเบิร์ต ผู้สำเร็จราชการเมืองปอนสวิกประเทศเยอรมัน ผู้เคยมาเยือนเพชรบุรี และมาเที่ยวถ้ำแห่งนี้ หลวงพ่อแดง มรณภาพวันพุธที่ สิบหก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ตรงกับแรมแปดค่ำเดือนสองปีขาน รวมสิริอายุ เก้าสิบห้า ปี หลวงพ่อแดงมรณภาพด้วยโรคชราเมื่ออายุ เก้าสิบหก ปีพรรษาที่ เจ็ดสิบสี่ ก่อนตายท่านเคยพูดกับพระประหลัดบุญส่งธรรมัมปาโล รองเจ้าอาวาสวัดขณะนั้นว่า เมื่อฉันหมดลมหายใจแล้วอย่าเผาให้เก็บร่างฉันไว้ที่หอสวดมนต์ และให้เอาเหรียญที่ปลุกเสกรุ่นหนึ่งใส่ปากไว้พร้อมเงินพดด้วงหนึ่งก้อน ส่วนนี้ฉันเอาไปได้ และให้เอาขมิ้นมาทาตัวฉัน ให้เหลืองเหมือนทองคำ พระบุญส่งจึงรับปากและได้ทำตามที่หลวงพ่อประสงค์ทุกอย่าง และฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานจะได้มีกำลังใจสร้างสรรค์เรื่องราวย้อนอดีตปาฏิหาริย์มาให้รับฟังขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง และรับชมร่วมอนุโมทนาบุญและอุทิศบุญกุศล เพื่อครูบาอาจารย์ขอให้ทุกท่านจงมีสุขภาพร่างกายการงานการเงิน แด่ท่านผู้ฟังทุกท่านผลบุญกุศล เป็นปัจจัยผลบุญต่อไปเบื้องหน้าสาธุ